แอนอรดีบอยศิริชัยส่อเค้าขาเตียงสั่นโพสต์ตัดพ้อผ่านโซเชียลถึงชีวิตคู่ มีเรื่องให้ต่อมเผือกต้องทำงานหนักอีกแล้วก็คู่สามีภรรยาหมอลำแอนอรดี กับบอยศิริชัยที่เพิ่งจะแต่งงานไปเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาออกมาโพสต์ผ่านโซเชียลตัดพ้อเรื่องราวชีวิตคู่จนชาวเน็ตชี้เป้าว่ากำลังมีปัญหากันอยู่หรือเปล่าซึ่งสาวแอนโพสต์ข้อความว่าถ้าหนูไม่จริงใจและหนูไม่มั่นคงกับชีวิตมากๆหนูคงยอมเลือกที่จะแต่งงานขนาดนี้นะคะเพราะชีวิตมันก็คือชีวิตค่ะหนูมีเวลาโสดแค่ไม่กี่วันด้วยซ้ำหนูก็เลือกที่จะมีชีวิตคู่เพราะหนูรักเขาแต่ถ้าเขาจะไม่เชื่อในตัวหนูหนูก็สุดยากจะอธิบายค่ะหนูรักสาม นี่หนูคนเดียวจริงๆและยังได้รีโพสต์บทความสั้นๆที่ว่าชีวิตคู่คือการประคับประคองกันเป็นลมใต้ปีกของกันและกันและแข่งกันยอมแพ้คนรักคือการลดอีโก้ของตัวเองแต่ไม่ใช่ศัตรูจงทนุถนอมกันทั้งกายวาจาและใจอาวุธของความรักคืออ้อมกอดมิใช่อื่นใดคิดจะเอาชนะคนรักสักวันเราจะแพ้ความรักแปรเปลี่ยนได้ทุกวันบางวันรักน้อยบางวันรักมากแต่ถ้าความตั้งใจที่จะอยู่ด้วยกันในวันแรกยังคงอยู่ชีวิตคู่จะรอดรักนิรันดร์การไม่มีหรอกรักกันทุกวันมันจะเป็นนิรันดร์โดยไม่รู้ตัว ด้านบอยศิริชัย สามีแอนอรดีก็ได้ตัดพ้อโพสต์ลอยๆบนโซเชียลเช่นกันว่า ไม่มีใครรู้เรื่องราวทั้งหมด ในชีวิตเราได้มากไปกว่าตัวเราดีไม่ดีไหวหรือไม่ไหวคนที่ให้คำตอบได้ดีที่สุดคือตัวเราเองและโพสต์ประโยคเหน็บแนมเป็นภาษาอีสานว่าจังแม่นได้เห็นใจคนคักซาซึ้งที่หมายความว่าได้เห็นสันดานได้เห็นธาตุแท้ของคน ซึ่งทีมข่าวในเอนเตอร์เทิร์นต่ายถึงคนใกล้ชิดนักร้องหมอลำสาวแอนอรดีได้รับการยืนยันสั้นๆว่าสถานการณ์เบื้องต้นระหว่างคู่สามีภรรยาแอนอรดีบอยศิริชัยเป็นไปตามที่ทั้งคู่โพสต์โซเชียลจริงแอนบอยมีเรื่องไม่เข้าใจกันบางอย่างแต่ตนไม่สามารถบอกรายละเอียดได้ขอให้เจ้าตัวออกมาพูดเองบอกได้เพียงว่า เหตุเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ทั้งคู่มีการโต้เถียงกันเล็กน้อยซึ่งก็เป็นปกติของคู่นี้ที่มักจะงอนกันอยู่บ่อยๆจึงคิดว่าไม่น่าจะเป็นเรื่องใหญ่ถึงอย่างนั้นเมื่อตนได้เห็นโพสต์และรู้ว่าทั้งคู่ไม่เอ ค่าใจกันก็ได้เข้าไปหาแอนบอยที่บ้านและพบว่าสถานการณ์ดีกว่าที่คิดเนื่องจากทั้งคู่ยังทำงานด้วยกันได้ขณะนี้ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีกำลังถ่ายทำรายการมาเยี่ยมบ้านซึ่งทั้งคู่ก็พูดคุยกันได้ด้วยดี เมื่อถามต่อไปว่าดูจากโพสต์ของทั้งบอยและแอนเหมือนว่ามูลเหตุ จะเป็นเรื่องการหึงหวงหรือเปล่าโดยเฉพาะข้อความของแอนที่ระบุว่าหนูรักสามีของหนูคนเดียว และในอินสตาแกรมที่ระบุแคปชั่นว่าหวงกระบอกว่าหวงหึงกระบอกว่าหึงบอกบอกสรุปคือผิดอย่างนั้นเหมือนว่ามีกรณีบุคคลที่สามหรือเปล่าเกี่ยวว่ากับเรื่องนี้แหล่งข่าวใกล้ชิดเปิดเผยว่าไม่น่ามีอะไรแต่น้องแอนเป็นผู้หญิงตรงๆมีอะไรก็ชอบพูดออกมาแต่ยอมรับว่าสาเหตุส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะบอยและแอน ทำงานหนักด้วยกันทั้งคู่โดยเฉพาะแอนนอกจากแสก งอหมอลำแล้วยังมีวงดนตรีอรดีแบนด์จึงมีบางวันที่ต้องเดินสายไปรับงานโชว์กับวงโดยที่สามีไม่ได้ไปด้วยแต่ยังไงก็ตามอยากให้รอฟังจากปากทั้งคู่เองในเอนเตอร์เทิร์น